วัสดีครับช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลานะครับ ส่งงานอีกหนึ่งลำนะครับ เป็นงานกำคอล่องนิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นปืนเล็งรางนะครับ ไม้ประดู่นะครับ ทั้งลำนะครับ เป็น step เริ่มต้น ราคาเริ่มต้นนะครับ พวกนี้เป็นราคาเริ่มต้นนะครับ อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะครับ ราคาเริ่มต้นนะครับ ก็จะได้ของแบบนี้เลยนะครับ ไกเซฟนกสแตนเลสนะครับ ผ่านการประกอบเองจากผมนะครับ ทุกชิ้นนะครับ นิ่มลื่นแน่นอนนะครับ ตัวรางก็จะเป็นร่องไม้นะครับ ตัวปีกเป็นงาน ซี เอ็น ซี ทั้งหมดแล้วนะครับ ยกเว้นลูกค้าจะสั่งตัดมือนะครับ ก็ยังตัดอยู่เหมือนเดิมนะครับ อลูมิเนียมจะแตกต่างกันนะครับ อลูมิเนียมตัดมือจะอยู่หก อ่า หกศูนย์หกสาม นะครับ เกรดนะครับ แต่เกรดของ ซี เอ็น ซี จะอยู่ หกศูนย์หกหนึ่ง นะครับ เป็นเกรดอลูมิเนียม หกศูนย์หกหนึ่ง นะครับ ตัวนี้จะแข็งกว่านะครับ หกศูนย์หกหนึ่ง เนี่ยจะแข็งกว่านะครับ หกศูนย์หกสาม ก็จะรองลงมานะครับ แต่ไม่ขี้เหร่เหมือนซีรีส์ห้านะ พวกซีรีส์ห้านี่คือแบบอ่อนเลยนะครับ จับแทงเข่านี่งอเลย แต่พวกนี้จับแทงเข่าไม่งอนะครับ เข่าอาจจะหักเอานะครับ แข็งนะครับ สามารถยกเชือกข้ามกันได้นะครับ ยกสไลด์ข้ามกัน ไม่ต้องถอดไล่ทีละอันทีละอันนะครับ น็อตนะครับ เป็นน็อตสแตนเลส เอ็ม สี่ นะครับ เป็นน็อต M ใครที่ซื้อไปอยากใส่ปีกแต่งก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ รู support ไว้แล้วนะครับ สามารถใส่ชุดประกบปีกใส่อะไรได้นะครับ รูเดียวกันนะครับ น็อตสแตนเลสทุกตัวนะครับ เปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับ จากเดิมเมื่อก่อนเป็นสกรูที่เป็นสกรูเหล็กชุบนะครับ เดี๋ยวนี้เป็นสกรูสแตนเลสทั้งหมดนะครับ ก็คือจะไม่ให้มีสนิมขึ้นเลยนะครับ ในปืนลำหนึ่งนะครับ เป็นสแตนเลสทั้งหมดนะครับ อันนี้คือราคาเริ่มต้นนะครับ พวกตัว top top อะไรพวกนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เป็นน็อตไทเทน็อตอะไรพวกนี้นะครับ แค่ราคาเริ่มต้นก็ปรับให้หมดแล้วนะครับ ผมปรับเปลี่ยนให้แบบพรีเมียมขึ้นนะครับ เป็นน็อตเลสทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ได้ใช้สกรูเหล็กแล้วนะครับ หลังจากนี้ไปนะครับ ใครที่รอคิวอยู่ครับ จะได้ของพวกนี้นะครับ ส่วนคนที่ซื้อไปก่อนหน้านั้นนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องเสียใจนะ เวลาส่งมาอาบน้ำส่งมาอะไรเดี๋ยวผมใส่ให้นะครับ มันต้องเปลี่ยนน็อตอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันขึ้นสนิมเนาะ ผมก็ต้องถ่ายออกให้หมดนะครับ เรามีบริการหลังการขายอยู่แล้วนะครับ take care ดูแลลูกค้านะครับ ถ้าลูกค้าไม่ทิ้งเรา เราไม่ทิ้งลูกค้านะครับ ดูแลให้เป็นอย่างดีนะครับ ใช้ไปเลยนะครับ อยู่กับช่างไม่ต้องห่วงนะครับ พังมาก็ซ่อมนะครับ คดงอก็เคลมนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ จะได้เสียแค่ค่าจัดส่งแค่นั้นแหละครับ ช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลาลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ยังไม่ได้รับคิวนะครับ เคลียร์งานเดิมก่อน